เรียนเชิญท่านนายกนะครับโต๊ะนี้ผู้ดีผู้ดีครับ
เดี๋ยวจะถ่ายกินข้าวเด้อเอากินครับกินเอาผ้าขาวไม่มาหรอพ่อเฮา
ครับท่านนายก
ครับยายมาเด้อครับเด้อนี่
และคณะผู้บริหารเพิ่นรวมทำบุญต่อยอดผ้าป่านำหนึ่งพันบาทครับพอกำนันครับหนึ่งพันบาทสาธุครับ
ฮะ ครับ วันนี้ โอ้ถ่ายให้ลูกแน่
โอ้ไอติมโรงทานไอติมมาเนี่ย
ถ่ายให้ลูกให้ลูกแน่บ่
โอ้
โอ้ลูกแน่เดี๋ยว
น้องไส้ครับน้องไส้ท่านน้องแหลงครับขอบคุณพี่น้องครับเพิ่มเติมในในช่วงนี้ขออนุญาตกินไอติมข้าวหนึ่ง
ถ่ายลูกขาแน่ ถ่ายลูกขาแน่ไหน อืม
โอ้ย กินไอติมมาสั่นว่า <laughs> ลงท่านไอติมบอก
อยากอวยมาหาแนวเขายิงไอติม
โอ้ยโมทนาสาธุบุญเด้อขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยไร่พร้อมทีมงานครับ
อวยมาจะบังกล้องเด้ออย่ามา นี่เห็นไหมบ่
โอเคค่ะ
เรียกขาสดหมู่เดียวกับผมรุ่นศูนย์เจ็ด
เอามาเมิดเด้อไอ้
รุ่นศูนย์เจ็ดกับพอดมากครับ
มืดบ่
ศูนย์เจ็ดศูนย์หกศูนย์ห้าร่วม
เมิดค่ะเมิด
มันมืดวะอวยผิดคุณแกงบ่
กันศูนย์แปด
เออเอออยู่
ท่านอาจารย์ผู้ครับว่างานนี้รับประสานงานจากผู้ซอยดาว่าถ้ารถร่องนายกบ่แห่ให้บ่เงินมากว่ารุ่นไหนผู้นี่
เออ
เออไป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 
โอ้ยถ้าเอารถผมแห่ว่าเป็นเครื่องหน่อยๆนี่
ไปไปไปมืดบ่มันมืดบ่
ว่าสองพันร้อยสิบแปดเอาขันมาจังแจ้งผมเด้อ
มันเออแจ้งแน่มืดแน่จะมาเป็นจังไหนไอ้
ครับบ่ให้โอนเถอะ
กรรมการจอยว่าเออเพิ่นสิมาย่ำไหน
ให้คนหน่อยยังไงคนเนาะนี่
แห่ให้เพิ่นสุรุ่นครับว่าเป็นหยัง
เออคนหน้าใหญ่อืม
นี่ อ่า